แล้วพี่พรชัยนี่ป่วยติดเตียงมานานยังคะ
ตั้งแต่59อะค่ะ
โอ้โห
จากโรคหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ย
โรคค่ะอยู่ๆเขาก็ทรุดลงไป
ใช่ วันนี้นะ ธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะ มีโอกาสโชคดีได้มาช่วยคุณลุงก็เนื่องจากว่า ท่านพระครู โกวิทสุตสารนะคะ เจ้าอาวาสวัดม่วงตารศ ได้ทำในเรื่องของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะ ธนาคารนะคะ วันนี้ก็เลยโดยมูลที่อาจารย์จำเนียรสารนาคนะคะ ก็ บริจาคผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็คือจัดทำที่นอนน้ำให้กับผู้ป่วยนะคะ ปีนี้ก็ทำจำนวน 120 ท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้รับช่วยเหลือ ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องแผลกดทับ นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอันนี้จะได้ใช้ประโยชน์กับครอบครัวพี่เนาะ ในการป้องกันแผลกดทับ นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณ พระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ เหมือนเมตตานะทำให้ธนาคารได้ช่วยเหลือกับกลุ่มที่ควรที่จะได้ความช่วยเหลือ เป็นข้าวที่ธนาคาร รับซื้อจากเกษตรกร จริงๆนะคะ เพื่อช่วยยกระดับราคา เป็นข้าวหอมมะลิแท้ 100% ค่ะ
ครับผม การเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ มาทำพิธีมอบ เตียงยางพารา น้ำนะเพื่อที่ให้ผู้ป่วยเพื่อป้องกันแผลกดทับ ไงก็ต้องขออนุโมทนา กับผู้จัดการ แล้วก็คณะของ มูลนิธิด้วยที่ได้มาช่วยสนับสนุนทำให้ผู้ป่วยนั้นได้รับ ความสะดวกสบาย วันนี้อาตมาก็ได้นำ คณะของธนาคารธกส.มา ซึ่ง มาในโครงการของผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งทางวัดนั้นได้ ทำการช่วยเหลือ ในจำนวนที่ 60 รายด้วยกัน ทางธนาคารธ.ก.ส.นั้นได้ทราบถึงโครงการของทางวัด ก็เลยได้ เสนอให้ทางวัดนั้นได้ คัดเลือก ผู้ป่วยซึ่งมีความจำเป็นในการใช้เตียงยางพาราน้ำ ทางวัดก็ได้คัด ส่งรายชื่อไปมีจำนวน2รายด้วยกัน คือ รายที่1ก็คือชื่อโยมพรชัยศรีมา แล้วก็รายที่2คือรายนี้ได้ชื่อว่า ทองชุบเอี่ยมจ้อยนะซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากธ.ก.ส.ต้องขออนุโมทนาด้วย ได้ทราบมาว่า ทางธนาคารนั้นโดยมูลนิธิ อาจารย์จำเนียรสารนาถก็จะมอบให้ ในจังหวัดเพียงแค่1รายเท่านั้น แต่ก็ได้รับการอนุเคราะห์ อย่างดีคือสามารถที่จะ รับการช่วยเหลือคือนำมามอบให้ถึง2รายด้วยกัน ถือว่าเป็นความ โชคดีของ โครงการของทางวัดม่วงตารศและทางจังหวัดนครปฐม นะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขออนุโมทนาใน มูลนิธิของอาจารย์จำเนียรสารนาถและก็คณะ การทำงานของธ.ก.ส.เป็นอย่างยิ่งขออนุโมทนา
ธนาคารได้มาช่วยแบ่งเบาภาระ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ในเรื่องของที่นอนนะครับ เพื่อจะได้ให้ผู้ป่วยได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ในส่วนของข้าวก็ฝากไว้
จ้ะ
เอาไว้เป็นทำข้าวต้มทานเพราะมันเป็นข้าวหอมมะลิ นะครับนะก็ถือว่าขอให้
จ้ะ แล้ว
ไม่เจ็บอะไรไปมากกว่านี้แล้วขอให้หายกลับมาฟื้นได้ นะครับ